ขยี้กับสายฝนชีช้าง หนึ่งในสิ่งที่ต้องพูดถึงของละครนับแปดนั่นก็คือหุ่นฟิตเฟิร์มของภณ ณวัสน์ในบทบาทนักมวยนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มพลกับน้ำตาลให้ช่วยกันเล่าเบื้องหลัง ความฟิตของร่างกายหนุ่มพลค่ะ
เรื่องของการเตรียมความพร้อมแล้วกันมวยเนี่ยอย่างแรกเลย มันจะมีพุงไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอรู้ว่าเราเล่นเรื่องนี้โอเคเริ่มที่จะเริ่มคุมอาหารก่อนไม่มีของทอดก็ของทอดของหวานไม่กินอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามคุมให้ได้ตามเป้าไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้
อ่าใช่
ผลงานเนี่ยออกมาดีที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าไม่เขินเวลาแบบถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ร่างทองสุดๆ แล้วก็คือนับถือในความพยายามแล้วความมีวินัยของพลเขามากๆค่ะอยากจะให้อินเสิร์ตภาพอาหารที่ทุกคนกินในกองถ่ายกับที่หนูกิน คือฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเฟรนช์ฟรายตกบ่ายมาสั่งพิซซ่ามากินกันไหมเดี๋ยวมียำขนมจีนเดี๋ยวมีเกี๊ยวทอดลูกชิ้นทอด
แต่มันก็ถือว่าฝึกสภาพจิตใจเหมือนกันนะครับในความมีวินัยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเดินเข้าไปห้องแต่งหน้าทำผมก็คือพี่น้ำตาลเขาจะสั่งอาหารนี่สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นไฟหรือว่าอะไรมาผมก็แบบเดินผ่านปุ๊บ
จริง หอม
โอ้โห พี่ครับรีบซับหน้าหน่อยครับผมอยากออกไปข้างนอกแล้วครับ
เออเหมือนเราเป็นตัวมารอะที่จะหลอกล่อให้เขาตะบะแตกกันแบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วยิ่งแบบต่อยมวยมายิ่งเหงื่อเยอะๆหิวมากอะไรเงี้ย
ตัวเขาเองต้องมาเล่นเป็นนักมวยแต่ว่าชีวิตจริงเองเนี่ยเขาก็ต้องมีแข่งวิ่งด้วยคือเขาก็ต้องไปซ้อมวิ่งคือหนูเห็นแบบคนตีสี่ตื่นไปซ้อมวิ่งได้ยังไง
ฟิตจริงๆเพราะคุณแต่ยังไม่หมดนะคะ เพราะหนุ่มพลเขายังชอบมาวิ่งในใจแฟนๆ เนี่ยเลยยิ่งฟิต เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง